สังวรที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา แต่นี่เรายังไม่รู้นะว่า น่ะสติสังวรก็พอรู้ใช่ไหมปัญญาสังวรนะคะก็มีองค์ธรรมใช่ไหมล่ะ ก็มีองค์ธรรมนะ สติสังวรปัญญาสังวรขันติสังวรวิริยะสังวรใช่ไหมแล้วก็ปาติโมกขสังวร เนี่ยปาติโมกขสังวรเนี่ยอะไรองค์ธรรม นะ ดังนั้นมีองค์ธรรมดังนั้นใช่ไหม เอาปาติโมกขสังวรเนี่ยได้จากอะไรองค์ธรรม ฮะ จับไหม ฮะ ได้แก่ศรัทธา ตถาคตโพธิศรัทธา ศรัทธาที่เชื่อในความตรัสรู้ของพระตถาคตว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าจะนำออกจากทุกข์ได้จริงฉะนั้นพระที่มาบวชบำเพ็ญ สมัยนั้น ก็เพราะศรัทธาใช่ไหม ว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าจะนำออกจากทุกข์ได้จริงเพราะนั้นจึงมาบรรพชาบรรพชาเพื่อออกจากทุกข์เท่านั้น เพราะฉะนั้นการ ปฏิบัติธรรมวินัยน่ะสมัยนั้นไม่ยากเลย เพราะด้วยศรัทธาศรัทธาที่จะพ้นทุกข์เพราะงั้นพระพุทธเจ้าบัญญัติยังไงเชื่อว่าการบัญญัตินี่เป็นประโยชน์กับการพ้นทุกข์ทั้งนั้น ก็ทำได้ ทำได้ ภิกขุณีสามร้อยสิบเอ็ดยังทำได้ที่ช่วยยังน้อยกว่านี่สองร้อยกว่าเห็นไหมคะ เนี่ยองค์ธรรมนี่ก็คือว่า ปาติโมกขสังวรนี่ได้แต่ศรัทธานะคะ สังวรที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสเทศนาโดยในเป็นอาทิว่าอิมินาปาติโมกขสังวเรนะ พระภิกษุในพระศาสนานี้เห็นไหมนี่ปาติโมกข์อ่ะเพราะว่าภิกษุนี่ใช่ไหมเป็นศีลของพระภิกษุพระภิกษุในพระศาสนานี้ประกอบแล้วและประกอบแล้วด้วยดีด้วยพระปาติโมกขสังวรก็ชื่อว่าปาติโมกขสังวรเป็นปฐมปาติโมกขสังวรก็ท่านก็ยกตัวอย่างคือพระภิกษุที่สำรวมในพระวินัยบริบูรณ์นะ ไม่ขาด ไม่ตก สังวรที่สององค์สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสเทศนาไว้โดยในเป็นอาทิว่าลักขตินี่สตินะสติสังวรนะทีนี้สติสังวรนี้น่ะเป็นยังไงคำว่าสติสังวรเนี่ยจะได้แก่ในที่ไหนทำอะไรนะ ก็เรามีสตินี่ก็ชื่อว่าสังวรใช่ไหม เออเรามีสตินึกขึ้นมาได้ อย่างนี้เราก็สำรวมเราจะเดินไปไหนเราจะก้าวไปหรือจะไปเตะไอ้โน่นหรือจะไปเตะไอ้นี่ก็ชื่อว่ามีสติใช่ไหมสังวรเราจะพูดอะไรก็เออเราพูดออกไปนี่ถ้ามันจะไม่ค่อยดีแต่เดี๋ยวมันจะกระทบกระเทือนเขาอย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหม ก็ต้องให้เป็นสัมมาวาจาอะไรเงี้ยนะ เพราะสติก็ชื่อว่าศีลเหมือนกันนี่นะเนี่ยอย่างนี้ ใช่ไหมอ่ะ นี่เหลือสติสังวรเราอาจจะเข้าใจอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าสติสังวรในที่นี้น่ะคำว่าสติสังวรเนี่ยสติในที่เนี้ยใช้ที่ตรงไหนสังวรที่ตรงไหน คำว่าสติสติที่สังวรเอาใช้ตรงไหนเวลาไหนใช่ไหม ท่านก็บอกเลยว่า เช่น โดยในเป็นต้น โดยในเป็นอาทิว่า คือโดยในเป็นต้นว่าลักขติ จักขุนทียัง เห็นไหม สังวรทางตาทางหูนะ ไม่ใช่สังวรควรจะไปเตะอะไรต่ออะไร อ่าหรือสังวรอะไรต่างๆอย่างเงี้ยไปในที่นั้นต้องระวังนะอ่าอะไรอย่างเงี้ยไม่อันนี้ไม่ใช่นะต้องสังวรที่ตานี่ ที่หูจักขุนทียัง เป็นต้น นี่ท่านบอกไว้แค่นี้นะแต่ว่า ไม่ให้ตลอดไปก็คือสังวรในจักขุนสีนะ ทางตา เมื่อเห็นรูป เมื่อขณะหูได้ยินเสียงเมื่อขณะจมูกได้กลิ่นเมื่อขณะลิ้นรู้รส นะ แล้วก็เมื่อ ขณะกายถูกต้อง เมื่อใจรู้ธรรมารมณ์ นี่สำรวมขณะนี้แต่ว่า สำรวมอย่างไรนี่ก็จะต้องพูดกันมากมายนะคะฉันจะไม่พูดนะในที่นี้มันมากมันมากเลยถ้าพูดไปก็มันเข้าหลายในเข้าสติปัฏฐานด้วยใช่ไหม แล้วท่านก็บอกไว้ว่าการสำรวมนี้น่ะ สติสำรวมนี้น่ะ เพื่อไม่ให้อภิชาและโทมนัส ไหลเข้าไปหรือเกิดขึ้น ลดจิตใจได้เนี่ยสำรวมขณะเห็นขณะได้ยินนะ ถึงจะอภิชาโทมนัส ถึงจะเกิดขึ้นไม่ได้เป็นการทำลายอภิชาโทมนัสอันเดียวกันกับมหาสติปัฏฐาน เห็นไหมนี่อันเดียวกันเลยเห็นไหม หรือว่า อาตาปีสัมปชานโนสติมาวินัยยะโลเกวินัยยะก็ออกอภิชาโทมนัส นำออกให้ที่นั่นอันเดียวกันเหมือนกันนะ อานิสงส์แต่ว่าในที่นั้นเนี่ยใช้คำว่า สติปัฏฐานใช่ไหมในที่นี้ใช้ว่า สังวร เพราะนี่วิสุทธิมรรคอย่าลืมนะท่านจะไม่พูดไปในเรื่องอื่นละทำมาหากินอะไรต่ออะไร วิสุทธิมรรคเนี่ยเป็นมรรคก็คือทางที่บริสุทธิ์จะทำให้ถึงพระนิพพานนี่เราต้องต้องยึดหลักไว้ไม่ใช่สาธารณะทั่วไปนะ เพราะงั้นแหละ เราจะเอาไปใช้ทั่วทั่วไปเนี่ยไม่ได้ค่ะ ต้องรู้ทีเดียวในที่นั้นน่ะพูดอย่างนี้ไว้น่ะ เพื่อประสงค์อะไรและในที่อื่นก็พูดไว้ประสงค์อะไรอย่างนี้ เนี่ย ภิกษุในศาสนานี้นะคะ พระภิกษุในศาสนาเนี่ยย่อมรักษาซึ่งจักขุนสี่เห็นไหม ถึงซึ่งสังวรในจักขุนสีสังวรดังนี้ชื่อว่าสติสังวรเป็นคำเป็นคำถามตอบคำถามที่สองที่ที่ท่านอธิบายน่ะอธิบายว่า เนี่ย อะไรปาฏิโมกข์ก็ชื่อว่าศีลใช่ไหม สติก็ชื่อว่าศีลให้เนี่ยนี่อธิบายอย่างนี้คำว่าสติก็ชื่อว่าศีล แต่สติที่ชื่อว่าศีลเนี่ยที่ชื่อว่าสังวรน่ะสังวรในที่ไหนในอารมณ์ทั้งหกไปทวังนะแล้ววิธีสังวรนี่เราก็ต้องศึกษาอีกที สังวรตาสังวรยังไง ไม่ให้เห็นเลยไม่ใช่ ไม่ให้ดูเลยนั่นปาติโมกข์สังวร อย่างนี้แต่ส่วนสติสังวรสังวรเวลาเห็นนะ ถ้าไม่เห็นนะ สติสังวรจักขุนสีนี่มีไม่ได้ ไม่เห็นจะมีได้ไงเพราะในท่านให้สังรวมเวลาเห็น ถ้าสำรวมเวลาเห็นแล้วคนเราน่ะ อภิชาโทมนัสความรักความโกรธชอบไม่ชอบน่ะ มันก็จะบังเกิดในขณะตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นรู้รสใช่ไหมกายถูกต้องในอารมณ์นั้นพอใจไม่พอใจจะเกิดขึ้นแต่ถ้าเราสำรวมในการเห็นแล้ว ความยินดียินร้ายอารมณ์อ่ะเกิดพอใจและไม่พอใจในอารมณ์นั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย เห็นไหมคะเนี่ย เพราะฉะนั้น ก็เนี่ยชื่อว่าสติสังวร ท่านก็สงเคราะห์เป็นศีลเหมือนกัน เพราะเราอย่าลืมนะ ว่ามรรคมีองค์แปดนะ ไม่ใช่มรรคมีแปดทางปฏิบัติคนละอย่างคนละอย่างไปอย่างนี้ไม่ใช่ จะต้องปฏิบัติอย่างเดียว ในอารมณ์เดียวครั้งเดียวแล้วก็รวมทั้งศีลสมาธิปัญญาก็เนี่ยมีสติมีความเพียรใช่ไหมมีปัญญาในมหาสติปัฏฐานมีคนละทีหรือว่ามีพร้อมกันเพราะว่าเราเรียนอภิธรรมแล้วจิตดวงหนึ่งเจตสิกประกอบได้ตั้งเท่าไหร่กุศลน่ะมหากุศลใช่ไหมประกอบได้ตั้งสามสิบแปด เนี่ยคิดดูสิในสามสิบแปดนั้นมีไหมศีล มีไหมองค์ของศีล มีใช่ไหมมีไหมองค์ของสมาธิ มี องค์ของปัญญามีไหม มีใช่ไหมไม่ใช่ว่าจะมาแยกกันทำทีละอันทีละอันนี่อย่างนี้ไม่ใช่ อันนี้ต้องเข้าใจนะคะเนี่ยต้องเข้าใจเข้าใจให้ให้ให้กินถึงกันน่ะข้อสำคัญเข้าใจเนี่ยหมายว่าต้องกินถึงกันที่นี่และที่โน่นต้องถูกกันเราต้องดึงเอามาปรับปรุงกันให้ได้ ถ้าเราไม่เข้าใจเราจะดึงมาไม่ได้ สังวรดังนี้ชื่อว่าสติสังวรเป็นคำรบสองนะทีนี้ก็ญาณสังวรล่ะ ญาณสังวรนี่เป็นข้อที่สามนั้น พระผู้ทรงพระภาคตรัสเทศนาโดยในเป็นอาทิเป็นต้นว่า อชิตะ นี่ท่านยกตัวอย่างท่านยกตัวอย่างว่าดังกับเช่นที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสกับอชิตตะอชิตตะอยู่ในโสรสปัญหาใช่ไหมพราหมณ์สิบหกคนที่มาทูลถามพระพุทธเจ้า นี่เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถามปัญหาและพระพุทธเจ้าก็ตรัสพราหมณ์นี่ชื่ออชิตตะ คนหนึ่งก็ถาม ถามแล้วนี่พระพุทธเจ้าก็ตรัสกับอชิตตะท่านยกตัวอย่างมาว่าญาณสังวร เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในพระสูตรกับพราหมณ์อชิตตะ ในโสรสปัญหามานพสิบหกคนนะ ดูก่อนภิกษุ ชื่อว่าอชิตตะ ญาณิโสตานิเนี่ยนะ กระแสแห่งตัณหา คือว่ากระแสแห่งแห่งตัณหาคือกิเลสมัน และกระแสแห่งทิฏฐิคือตัณหากับทิฏฐิสองอันนี้ใช่ไหม มิจฉาทิฏฐินั่นแหละ กระแสแห่งตัณหาและกระแสแห่งทิฏฐิและกระแสแห่งอวิชชา ใช่ไหมนี่ ตัณหาทิฏฐิ ตัณหาทิฏฐิโมหะ อวิชชาใช่ไหม มีไหมในจิตดวงเดียวกันไหม ฮะ สามอันเนี่ยกระแสแห่งกิเลสทั้งสามอย่างเนี่ย เกิดในจิตดวงเดียวกันหรือเปล่า ฮะ โลภะ ได้แต่ตัณหา ทิฏฐิได้แต่มิจฉาทิฏฐิ อวิชชาได้แต่โมหะมีไหมในจิตดวงเดียวกัน ฮะ มีนะ ในโลภะน่ะมีมิจฉาทิฏฐิ เกิดได้ใช่ไหม และโมหะ ในโลภะน่ะมีโมหะไหม โมหะเป็นอวิชชาโลภะเป็นตัณหามิจฉาทิฏฐิเป็นทิฏฐิเกิดได้นะในจิตดวงเดียวกันใช่ไหมโลภะทิฏฐิทิฏฐิคตะสัมปยุตใช่ไหมเนี่ยมีพร้อมแล้ว ไม่ใช่ว่า ละละโมหะละที่ตรงนี้แล้วก็ละทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิไปละตรงนั้นแล้วละตัณหาไปละตรงนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะนี่เพราะงั้นพระโสดาน่ะละอะไรลงไป ก็ อย่างหนึ่งพออย่างนั้นดับลงไปมิจฉาทิฏฐิไม่มีแล้ว จิตที่ประกอบกับมิจฉาทิฏฐิเนี่ยจะมีได้ไหม ฮะ ไม่มีแล้วใช่ไหมล่ะก็ต้องไม่มีก็โลภะยังอยู่ยังอยู่ก็ไม่ใช่ประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิ เพราะจิตกับเจตสิกจะต้องเป็นปัจจัยซึ่งกันและกัน โลภะที่สัมปยุตด้วยทิฏฐินั่นก็ทิฏฐิก็ต้องเป็นปัจจัยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อละทิฏฐิลงไปแล้วด้วยอำนาจของสัมมาทิฏฐิใช่ไหม ของญาณ ญาณน่ะสังวร เห็นไหม ศีลเนี่ยท่านกินถึงพระโสดาน่ะ เห็นไหมเนี่ยกระแสเนี่ย โสดาอันนี้นี่แล้วนี่ก็ อ่า กระแสแห่งกิเลสแห่งทิฏฐิใช่ไหมคะ นี่เราก็ดึงมาที่เรียนแล้วมาลงเลยนะแต่เดี๋ยวที่เรียนแล้วอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมพอถึงเวลาปฏิบัติน่ะ เราเรียนเพื่อปฏิบัติกันนะอย่าลืมนะ พุทธประสงค์นะ เราเรียนเพื่อปฏิบัติเพราะฉะนั้นปริยัติกับปฏิบัติต้องลงกันได้ ถ้าลงกันไม่ได้ก็ถือว่าคนนั้นยังไม่เข้าใจ เนี่ย นี่ และกระแสแห่งกิเลสเนี่ย คือว่าเนี่ยกระแสแห่งกิเลสก็คือตัณหา เนี่ยทิฏฐิ โมหะคืออวิชชาใช่ไหมคะ และกระแสแห่งกิเลสอันเหลือจากทุจริตใดๆเหลือที่เหลือน่ะใช่ไหมที่เหลือนอกนอกจากสามอย่างนี้นะ ที่เหลือจากทุจริตใดอันใดและมีกิริยา ที่จะห้ามเสียได้ซึ่งกระแสแห่งธรรมทั้งปวงก็อาศัยแต่สตินะทีแรกก็พูดสติไปอันนึงแล้วใช่ไหมตอนนี้เราพูดถึงญาณสังวรตอนนี้ สติกับญาณน่ะกับปัญญาน่ะอยู่ด้วยกันหรือเปล่า มีไหมคนมีปัญญาแล้วไม่มีสติมีไหม ฮะในสัมปโยคะน่ะมีไหม คนมีสติแล้วไม่มีปัญญามีไหม เนี่ยเห็นไหม นี่ฉันพูดญาณสังวรมันต้องไปดึงอาสติสังวรนั่นแหละมาประกอบด้วยเหมือนกันไม่ใช่ไปอยู่กันคนละต่างหากนะสติสังวรญาณสังวรวิริยะสังวร อยู่ในจิตดวงเดียวกันนะ ไม่ใช่ต่างหากนะแต่ว่าแยกหน้าที่ออกไปเท่านั้นแหละถึงจะอยู่ก็จริงแต่คนนี้มีหน้าที่อย่างนี้สนับสนุนอันนี้อะไรอย่างนี้หน้าที่เป็นคนละอย่างละอย่างแต่ว่ารวมอยู่ด้วยกันนะ แต่สมัยนี้ก็ยังมีอาจารย์แยกออกไปอีกจิตกับเจตสิกแยกออกไปจากกันปัญญากับจิตแยกออกไปจากกันคนละอันไม่ให้ใช้อารมณ์ของจิตไปให้ใช้ให้ใช้แต่อารมณ์ของปัญญาอย่างนี้คิดดูสิ แล้วก็ทั้งทั้งที่เรียนมาแล้วอ่ะจิตกับเจตสิกต้องรับอารมณ์อันเดียวกัน อย่างเดียวกันด้วยนี่สิ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้นักปราชญ์เดี๋ยวนี้เขาก็เก่งมาก เขาแยกออกไปต่างหากเลยจิตกับเจตสิกเขาแยกออกไป จริงๆท่านข้อนี้ท่านถามไปแล้ว ในจิลเวทนสูตร สติปัญญาสัญญาวิญญาณพวกนี้แยกกันได้ไหม วิสาขะอุบาสกถามพระนางธรรมชินาซึ่งเป็นพระอรหันต์ นะคะเมียท่านเป็นพระอรหันต์แต่ท่านไม่รู้ท่านก็ถามบอกว่าไอ้สติ เนี่ยไอ้ปัญญาไอ้สัญญาไอ้วิญญาณพวกนี้หมายถึงจิตกับเจตสิกเนี่ยแยกกันได้ไหมท่านบอกว่าธรรมเหล่านี้แยกกันไม่ได้ แยกกันไม่ได้ แต่ว่า จะแยกกันได้ ด้วยความรู้ ใช่ไหมแต่จะจับอันนี้แยกออกไปจากอันนั้นไม่ได้ เราจะแยกกันได้ไหมยังไง เรากิน แกงสักอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ หรือน้ำพริกสักถ้วยหนึ่งเนี่ยมันก็มีรสเปรี้ยวรสเค็มรสหวานรสเผ็ดใช่ไหมอยู่ในนั้นใช่ไหม แต่ที่เราจะแยกกันได้ว่าไอ้รสเผ็ดเนี่ยคือพริกเรารู้อย่างนี้ใช่ไหมไอ้เค็มเนี่ยก็คือน้ำปลาและกะปิใช่ไหมนี่เราแยกในความรู้นะอ่า ไอ้เปรี้ยวนี่มะนาว เรารู้เราแยกกันได้อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยแยกกันได้ด้วยความรู้ แล้วก็ ไอ้เผ็ดนี่ก็คือพริกอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าเราจะแยกความเผ็ดออกจากน้ำพริก ได้ไหม ฮะ แยกเค็มออกจากน้ำพริก ที่มันรวมกันแล้วน่ะ ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้ หรือแยกเปรี้ยวออกจากเค็ม ในแกงนั้น ได้ไหม ไม่ได้แต่ว่าแยกได้ด้วยความรู้ว่าอันนี้น่ะเป็นของเป็นรสนั้นเป็นธรรมชาติอย่างนั้นเป็นของอันนั้นได้นี่พระนางคันธีนาท่านก็ตอบอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าสมัยเดี๋ยวนี้อาจารย์เดี๋ยวนี้ยังแยกได้อีก <laughs> ยังแยกได้อีก ถ้าเช่นนั้นแล้ว ปัญญากับสัญญาเนี่ย ต่างกันยังไงล่ะ ใช่ไหมล่ะสัญญาก็มีหน้าที่จำปัญญารู้อย่างไรสัญญาก็จำได้อย่างนั้นเหมือนกันใช่ไหมล่ะฮะก็จำได้เหมือนกันนี่แล้ว สัญญารู้อย่างไรปัญญาก็รู้ได้อย่างนั้นเหมือนกันถ้าอย่างนั้นทำไมจะต้องแยกออกไปเป็นสัญญาและเป็นปัญญาเล่า ท่านถามนะท่านถามอย่างนี้ถ้าฉะนั้นสัญญากับปัญญาจะต่างกันยังไงท่านก็ตอบบอกว่า เนี่ย พระนางทันทีนาก็บอกว่า ต่างกันที่ตรงว่า ปัญญาน่ะต้องเจริญให้เกิดขึ้น แต่สัญญานี้ไม่ต้องเจริญ เห็นไหม ธรรมชาติของสัญญาไม่ต้องเจริญมันมีหน้าที่มันก็จำของมันจำของมันไม่ต้องไปเจริญจำอย่างนี้ ไม่ต้องไปหัดต้องเจริญซะก่อนแล้วถึงจะจำได้อะไรอย่างนี้เพราะว่าในจิตดวงหนึ่งเป็นสัญญาอายสมนาประกอบหมดใช่ไหมแต่ว่าสัญญาน่ะบางทีมีก็ได้ไม่มีก็ได้ไอ้ปัญญาน่ะ ใช่ไหมล่ะแต่สัญญานี่ไม่มีไม่ได้เลยจะเป็นกุศลจะเป็นอกุศลจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีสัญญานี่ประจำอยู่เถอะไม่ต้องไปเจริญทำให้มากหรือทำให้เกิดขึ้น ไม่ใช่อย่างนั้น ก็เกิดอยู่แล้วเป็นอายสมนาประกอบอยู่แล้วในจิตทุกดวง แต่ว่าปัญญานี้น่ะ ต้องเจริญจึงจะเกิดขึ้นได้ นี่ต่างกันด้วยเหตุอย่างนี้ แต่ว่าไม่ใช่ ต่างกันด้วยด้วยลักษณะและด้วยผลด้วยจิตอย่างนี้แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแยกกันออกไปต่างหาก เนี่ยมีจ้ะ แล้วจะพบแล้วจะไปพบอาจารย์ที่ท่านวิเศษมากๆท่านแยกออกได้แล้วเดี๋ยวนี้ ญาณสังวรใช่ไหมคะ ทีนี้ก็บอกว่าเนี่ย กิริยาที่จะห้ามเสียได้ซึ่งกระแสแห่งธรรมทั้งปวงนั่นน่ะ ก็อาศัยแต่สติ นี่ปนอยู่ด้วยกันแล้วนะ แต่ว่าที่เราจะห้าม ห้ามไม่ให้ กิเลสเกิดขึ้นน่ะ การเรียกเราห้ามได้ด้วยสติใช่ไหมคะ ประกอบด้วยสติอันสติสติอันประกอบด้วยเอกุปปาทาธิปการเสมอด้วยตัวสมถะ เห็นไหมคือสมาธิใช่ไหมที่ระงับไม่ได้นะ และวิปัสสนาประกอบนะสติที่ประกอบไปในอารมณ์นี้นะสมถะและวิปัสสนาพระตถาคตกล่าวซึ่งสังวร คือกิริยาที่พโยคาวจรเจ้าภิกษุจะห้ามเสียซึ่งกระแสแห่งธรรมทั้งปวงนั้น ด้วยอริยมรรค ด้วยอริยมรรคญาณเห็นไหม คือญาณญาณสังวรเนี่ยใช่ไหมคะถ้าจะห้ามเนี่ยสตินี่ห้ามชั่วคราวใช่ไหมแต่ว่าการที่จะละ กระแสกิเลสเหล่านั้นได้ด้วยอะไรด้วยปัญญาใช่ไหม นะสตินี่ก็หมีสติก็ประกอบกับปัญญาแต่ว่าสตินั้นไม่มีหน้าที่จะละ กิเลสนั้นให้ขาดเป็นสมุจเฉทได้ละไม่ได้เป็นแต่เพียงว่าเป็นองค์ของสมาธิระงับไว้ทับไว้ไม่ให้กิเลสนั้นเกิดขึ้นได้ในสมาธินะ แต่ว่าละกิเลสไม่ได้กิเลสทั้งปวงจะละเสียได้นี่ต้องด้วยปัญญา คือวิปัสสนาปัญญาหรือว่าแต่ว่าที่แท้จริงน่ะวิปัสสนาปัญญาก็ยังละไม่ได้เด็ดขาดใช่ไหมต้องถึงมรรคญาณ เพราะงั้นนี่ญาณสังวรเนี่ยหมายถึงปัญญาก็ศีลสมาธิปัญญานี่แหละ เนี่ย ที่ญาณสังวรในที่นี้หมายถึงว่าก็ละกิเลสสติก็ละกิเลสศีลก็ละกิเลสใช่ไหมปัญญาก็ละกิเลสใช่ไหมเนี่ยจึงการสังวรเพื่ออะไรก็เพื่อละกิเลสเพราะฉะนั้นญาณสังวรที่จะละกิเลสได้นี่น่ะ ได้อะไรด้วยอริยมรรคญาณ มีโสดาปัตติมรรคเป็นต้นถึงจะละได้เด็ดขาดใช่ไหมนี่การสำรวมสังวรไม่ให้กิเลสเกิดขึ้นใช่ไหม ถ้าสำรวมด้วยญาณแล้วจะไม่ให้เกิดไม่เกิดตลอดไป ไม่เกิดตลอดไปใช่ไหมล่ะ ไม่เกิดชั่วคราวนะหรือกิเลสอย่างหยาบไม่เกิดอย่างกลางไม่เกิดใช่ไหมฮะนี่จะชั่วคราวใช่ไหมแต่ว่าญาณสังวรเนี่ยก็ละกิเลสเหมือนกันแต่ละกิเลสให้ขาดเป็นสมุจเฉท ค่ะปัญญา สติสังวรน่ะคือละกิเลสไม่ให้กิเลสเกิดขึ้นใช่ไหมสังวรไม่ให้กิเลสเกิดใช่ไหม แล้วก็ ค่ะ ก็งั้นสิอ้าวก็ สังคุณคุณทำความเข้าใจในคำว่าสังวร ไม่ให้กิเลสเกิดขึ้น เรียกว่าสังวร ไม่ให้เกิดขึ้นด้วยศีล หรือไม่ให้เกิดขึ้นด้วยสมาธิ หรือไม่ให้เกิดขึ้นด้วยปัญญา เข้าใจไหมคะไอ้ที่ไม่ให้เกิดขึ้นด้วยปัญญานี่น่ะ อยู่ที่ไหน ญาณเนี่ย ญาณเนี่ยไม่ให้เกิดขึ้นด้วยปัญญาน่ะแปลว่า ด้วยอำนาจละกิเลสเป็นสมุจเฉทเลยใช่ไหมล่ะอ่าอันนี้กิเลสไม่เกิดไม่เกิดด้วยอะไรด้วยญาณน่ะสังวร อ่าด้วยถึงอริยมรรคใช่ไหมคะด้วยอริยมรรคเลยนี่ ท่านก็ชี้ลงไปที่กองอริยมรรคเพราะงั้นจึงมีประทางข้าประหารมีขำพนะประหารใช่ไหมสมุจเฉทประหาร ก็ต้องอาศัยพวกนี้แหละประหาร ประหารชั่วคราวหรือประหารขาดเป็นสมุจเฉทสังวรนี่เราสรุปใจความคำว่าสังวรคือไม่ให้กิเลสเกิดขึ้น ทีนี้ไม่ให้เกิดขึ้นด้วยอะไรล่ะด้วยสติด้วยสมาธิหรือด้วยปัญญาอันนี้ท่านก็ถือว่า เนี่ยปัญญาสังวรญาณเนี่ยปัญญาเนี่ยเป็นสังวรอันหนึ่งที่ไม่ให้กิเลสเกิดขึ้นนะแต่ว่าการสังวรของปัญญาไม่ให้กิเลสเกิดขึ้นนี่ท่านถือว่า เป็นสมุจเฉทเลย